สวัสดี วันนี้ก็มีเวลาอีกเยอะ แต่ว่าก็จะคุยกับโยมเพียงเล็กน้อย เพราะว่า ได้พูดติดต่อกันมาหลายวันแล้ว แต่ว่าธรรมะเนี่ย มันก็คือของเก่า เมื่อพูดถึงว่า สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบแปด ปีเนี่ย มันก็เรียกว่าเก่าแล้ว แต่ว่า เก่าของธรรมะเนี่ย เป็นเก่าที่มีค่า ยิ่งนานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีค่า เหมือนกันกับพระสิงห์หนึ่งเนี่ย <coughs> พระสิงห์หนึ่งเนี่ย องค์เล็กๆเท่านี้ ห้าล้าน ถ้าไม่ใช่สิงห์หนึ่งองค์ใหญ่ตั้ง เท่านี้ ห้าแสน เพราะฉะนั้นของเก่านี่ มีค่ามาก แต่ทีนี้เรา อย่าไปโดนของปลอมก็แล้วกัน ถ้าโดนของปลอมแล้วก็เสียหาย ของปลอมนี่คือว่า นอกเหนือจากพระสัทธรรม คนชอบทำของปลอม แล้วก็ หลายคนชอบของปลอม ของจริงไม่ชอบไปชอบของปลอม ก็เลย ทำอะไรอะไรต่างๆแม้กระทั่งการทำบุญการกุศล ก็ได้กุศลลดน้อยถอยลงไป เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงแนะให้เราว่า สุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติตรง นี่ยายาปฏิปันโนผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ <coughs> สามีจิปฏิปันโน <coughs> ท่านผู้ที่ปฏิบัติชอบยิ่ง สี่ประการนี้ ให้ถือว่าเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอม พระผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติตรงต่อธรรมวินัย ผู้ปฏิบัติต้องการออกจากทุกข์ ผู้ปฏิบัติสมาธิวิปัสสนา นี่เรียกว่า ท่าน เป็นผู้ทรงไว้ ซึ่งคุณค่าสูง อาหุนใน อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นนาบุญของโลก นานั้น เมื่อ ดินดี น้ำดีปุ๋ยดี ต้นไม้งาม นานั้น น้ำน้อยปุ๋ยไม่มี ก็ ผลมันก็ได้น้อย เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ผู้ปฏิบัติดี ก็หมายถึงว่า รักษาไว้ซึ่ง ศีลปาติโมกข์ มีความปฏิบัติตรงต่อพระ ข้อที่สองก็คือปฏิบัติตรงต่อธรรมวินัย ข้อที่สามก็แสวงหาที่สงบสงัด เพื่อปฏิบัติตนให้สูงขึ้น ท่านเหล่านี้ท่านจะเป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นที่จะยิ่งไปกว่า ท่านกล่าวว่าอย่างนั้น เราก็ เกิดมาเราก็พึ่งบุญ โอ้ยคนนี้มันดีนั่น มีความสุขความสบายบุญของมึงเว้ย พ่อแม่เขาก็บอกว่าอย่างนั้น คนที่มีความสุขความสบายอยู่ดีกินดี พ่อแม่เขาไม่ได้ว่าบาปของมึงไม่มีใครกล้าพูด เพราะว่าของนั้นมันเป็นของดี ขึ้นชื่อว่าเพชร ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ก็เป็นของที่มีคุณค่า คุณค่าที่ทำให้เกิดเป็นคุณค่าจริงๆนั้น เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม ล้วนแล้วแต่ สามารถสร้างคุณค่าให้แก่ตัวของเราได้ทั้งหมด พระถ้าหากทำไม่ดีก็เสียคุณค่า โยมถ้าหากว่าทำไม่ดีก็เสียคุณค่า พระถ้าทำดีก็มีคุณค่า โยมถ้าทำดีก็มีคุณค่า คุณค่านี้เขาเรียกว่าคุณธรรม ในที่สุดก็ทำบุคคลผู้นั้นให้เจริญรุ่งเรืองด้วยธรรม แล้วก็เกิดมาไม่เสียแล้ว ไม่เสียชาติเกิดแล้ว ถ้าหากว่าไม่มีศีลธรรม และเมิดศีลธรรม มีเงินมีทองมีข้าวมีของมากมายแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ ก็จะไป เอาศีลบนไปให้ในนิรยาบาลมันก็ไม่ได้ เราทำความชั่วหรือทำไม่ดีมันก็จะต้องไปตามกรรมเวร แต่ถ้าหากว่าทำดี ความดีเหล่านั้นมันก็ตามช่วยเราไปตลอดสวัสดี